ไปต่อกันที่ฟุตซอลนักเรียนลีกภูมิภาครุ่นอายุ สิบแปด ปีครั้งที่ สี่ ที่จังหวัดตากก็ปิดฉากลงแล้วครับ ที่สนามฟุตซอลโรงเรียนถนอมราชบำรุงอำเภอเมืองตากนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตซอลรายการมงคลสปอร์ตฟุตซอลนักเรียนลีกภูมิภาครุ่นอายุ สิบแปด ปีครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการนี้วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะให้กับนักกีฬามุ่งสู่อาชีพเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะและเยาวชนห่างไกล ยาเสพติดมีทีมเยาวชน สิบสี่ ทีมจาก สิบสอง จังหวัดเข้าร่วมครับ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้แก่ทีมโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชลบุรีครับขณะที่รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาอบจแพร่นะครับส่วนเจ้าภาพรองชนะเลิศอันดับสองครับโรงเรียนถนอมราชบำรุงจังหวัดตาก นอกจากนี้ยังมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับก็คือนายเจษฎาคุ้มด้วงจากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมทิติกรเวียงบันดาลจากโรงเรียนถนอมราชบำรุง ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมอาจารย์ถากูลบุญทองโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมและทีมมารยาทยอดเยี่ยมได้แก่ทีมโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์จังหวัดสุโขทัยครับ